ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นตัวละครต้อนรับฮาโลวีนกันนะ ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็คือฮาโลวีน มันชื่อฮาโลวีนอะไรอะ <laughs> ฮาโลวีน อีอันเนาะ 2013 คือมันเป็นตัวละครที่แจกฟรีให้เล่น 10 รอบในปีที่แล้ว ใช่ปะวะ น่าจะปีที่แล้วแหละ 2013 ลืมปีซะแล้ว มาดูว่าฮาโลวีนตัวละครสุดแร้เนี่ย มันจะตึงไหม ไม่ตึงหรอก ความสามารถมันไม่มีอะไรเลยอะ ความสามารถของมัน ที่ผมจำได้นะ ก็มีดูดนิเทศกาลเปิดจัดงานน่ะ แล้วก็มีแปน มีอะไรอีกวะ มี2อย่างหรือเปล่าวะ ดู มีดูด มี สลายการดึง แล้วก็มีแปน มีล็อกเมือง มีแค่นี้แหละ ตัว โอ้ยเรามาเจอกับพระด้วย พระอะไรเนี่ย ตำนานพระ โอเค มา เราได้ทอยคน2อยู่ ไม่เป็นไร ถึงตัวเราจะกากแต่จี้เราใส่มาเต็ม จี้เราจัดเต็ม ก็เป็นตัวที่แจกให้เล่น10ครั้งในปีที่แล้ว ซึ่งผมยังไม่ได้เล่นสักครั้งไง เอามาเล่นปีนี้ เอามาเล่นปีนี้ มา รอให้พาเขาทอยเสร็จนะ โห แล้วเขาชาร์จโล่2ขั้นเลย แบบนี้ลำบากแย่เลย รอ <coughs> ปีนี้จะมีตัวละครแจกฟรีไหมเนาะ ตัวละครแจกไม่ใช่แบบ ไงดี ตัวละครแบบเนี้ย แจกฟรีแบบเนี้ยอีกไหม นี่ก็น่าสนใจอยู่ มา ไป ปัญญาออกหน่อย ปัญญา สวยออก แล้วก็ดูดมา ไดเมนชั่นออกไหมนะ มันจะออกอยู่นะ โอเค ออกอยู่ แต่สปริงเราอยู่ไหน สปริงอ่ะ ต้องการสปริง โอ้ สปริงเราไม่ออกเลยอ่ะ ถ้าสปริงเราออกนี่เรา อันนี้ได้นะเนี่ย เราอาจจะฆ่าเขาตายได้ แต่เสียดายสปริงไม่ออก แป้นออกอีก ออกดีจัดนะ สปริงออกแล้วเว้ย มาดิ ปัญญาเท่าไหร่เนี่ย 50 บวกทีละ10เอง ไม่เยอะนะ แต่ก็ เอาเรื่องอะ ดูอีกมา ติดกุหลาบคือจบ แต่โล่เราไม่ค่อยชาร์จเลยเนาะ ปึ๊บ ติดไหมอะ เหมือนจะไม่ติด ออโต้ไปแล้ว ไม่ติด อุ้ย ตัดการ์ดอยู่ ชิบหายแล้ว โอเค โล่เราชาร์จ2ขั้นอยู่ ไป โอ้รัศมีตรงนี้เราจะโดนไอ้เนี่ย โอ้ยน่าจะตายแล้วน่าจะตายแล้วโอเค เป็นไงล่ะอิทธิฤทธิ์คนสอง พลังของคนสองอ่ะ มันมีอยู่จริง เป็นไง โอ้ยออกบ่อยนะเนี่ยของเนี่ย หวยจัดอ่ะ มาอีกตา ก็ฮาโลวีนปีนี้ก็ตัวอะไรนะ ฮาโลวีนปีนี้เป็นอัปเดตพอดีเนาะ ก็น่าจะเป็นตัวอะไรนะลืมชื่อแล้ว ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอดู โหเจอเมเลียวแต่ละตัวขอคนสองได้ไหมอ่ะ โหได้คนแรกอีก โดนดิแบบเนี้ยโดนลำ เรียบร้อยแน่ๆเสร็จแน่ๆไปทอยไปก่อน รู้สึกว่า ไม่น่ารอด อุ้ยแต่แป้นนี่ออกดีจัดอะแป้นอะ 50% ไม่แสดงผลเติบโตบวก10แต่ออกแบบ50บ่อยมากอะ ถอยไปก่อน เราทำอะไรไม่ได้เลยอะตอนเนี้ย ดูดิ โอ้โหแป้นออกดีจัดอะ สุดยอดอะ เรามีตกเมืองได้ตังค์อยู่เนาะงั้นตกเมืองเอาตังค์ก่อน ปึ๊บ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 โอเคโอ้ยเกณฑ์หิมะ สวยละ3ไป โอ้โห3ออก12เลย ไปได้ไงวะเนี่ยโอ้แล้วลงตรงนี้ด้วย ชิบหายละ เราโดนแน่ ขอให้รอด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 ปลอดภัย ดูแล้วไม่น่ารอดอ่ะ โดนไปแล้ว เฮ้ยเขาไม่อันนี้ด้วยไม่วาร์ป เขาน่าจะวาร์ปเนาะ ปุ๊บ โดนไป ทีนี้เราต้องจ่ายนะเนี่ยถ้าโดนทีเนี้ยไม่มีป้องกันมาเบิ้ลด้วย โดนไป ป้องกันไว้ก่อน โอ้ยได้เชิญ ได้กระพงกระพุนได้เชิญโอ้โหลำ โดนลำว่ะ ยังไงเราจะรอดไหม เราไม่น่ารอดอ่ะ หมวกหมดยังเนี่ยยัง คือโดนไปแล้วโอ้โหไม่ไหวว่ะต้องยอมอ่ะยอมเสียเวลา จะเอาอะไรมากกับตัวเนี้ยมันไม่มีอะไรเลยอ่ะตัวเนี้ยมีแค่แปนกับดูด3ช่องเอ้ยไม่ใช่ดูด จัดนิเทศกาลแล้วก็สลาย อะไรของมันนั่นแหละมาอีกตาท้ายแล้ว คือมัน <coughs> มาต่อเลย คือมันไม่ไหวอยู่แล้วอ่ะ ขอคนสองได้ไหมแบบเท่ๆแอ๊กๆอ่ะ โอ้โหเจอเดทแบบนี้เราอาจจะชิล ชิลหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะได้ทอยคนสองโอเคมีโอกาสชนะอยู่ขอให้ของเราออกดีๆเหมือนตาที่เจอกับพระ เดี๋ยวเขาจะถอยไปไหนนะ เอาติดคุกไหมนะเอาไม่ติด โอเค ถอยหน้าถอยหลังขอให้ออก โอ้ไม่ออกเลยแบบนี้ชิบหายดีแบบเนี้ย มีในประเทศอยู่ เนี่ยแหละหงุดหงิดกับถอยหน้าถอยหลังอะเนาะ ไม่ค่อยออกเลย โอ้โหเนี่ยไม่ออกสองตาติดโอเค โอเคเลย โอเคเลยครับ โดนดีแบบเนี้ย โอกาสชนะเขาแบบมีเยอะนะเนี่ยเพราะว่าเขาไม่มีอะไรนะ เขาชาร์จโลกแค่ขั้นเดียวเองอ่ะ โอ้จะได้วะ ไป ลงคุกไป โอ้โห ถอยอย่างแม่นประชด โดนดิแบบเนี้ย โอ้เสียดายวะ มีโอกาสชนะเขาได้นะ เสียดายวะเสียดายดูดิ โดนดิแบบเนี้ยโดนเรียบร้อย โดนลำ เอ้ยอย่างน้อยเราก็ชนะเว้ยตาแรกอ่ะอย่างน้อยก็ชนะ คือถึงตาสองตาสามจะไม่ชนะมันชนะ เอ้ยมันไม่ชนะก็แปลกแล้วเอ้ยไม่แปลกพูดอะไรไปเนี่ย มันชนะ ได้ก็แบบสุดแล้วอ่ะความสามารถมีอยู่2อย่าง3อย่างเนี่ย ความสามารถอย่างกากเลย โอเคสำหรับตัวฮาโลวีน ตัวแบบ พูดอะไรไปเนี่ย สำหรับ ตัวเนี้ยก็มีแค่นี้แหละ เล่นต้อนรับฮาโลวีนหน่อย โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย นั่นแหละ